ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเดินช้อปปิ้งกัน แล้วก็เดินเล่นกันกับสามีนะคะ ไปกันค่ะ
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะจ้า มื้อนี้นัทจะพาทุกๆคนไปชมหมู่บ้านที่นัทอาศัยอยู่เนาะจ้า
จะลงไปข้างล่างกันนะคะทุกคน ไปกันค่ะ วู้ฮู้
ว่าหมู่บ้านนี้น่าอยู่แบบใดเนาะจ้า
หลังนี้นะคะ อพาร์ตเมนต์หลังนี้ก็นัทเคยอยู่นะคะ นัทจะอยู่ชั้น 2 นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตอนนั้นนัทจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้นัทก็ย้ายที่อยู่ใหม่นะคะทุกคน โอเค We go นะ
Let's go.
เดี๋ยวนัทจะพาทุกคนลงไปข้างล่างเนาะจ้า เป็นสนามเด็กเล่นเนาะจ้า ทุกคนเบิ่งจ้า นี่คือหมู่บ้านที่นัทอยู่เนาะจ้า สแปลงยิ่งนะคะ ชื่อหมู่บ้านนะคะ ก็จะอยู่แถวๆนี้ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ทุกคนดูค่ะ ก็จะมีทิวทัศน์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็จะมีบ้านคน มีอพาร์ตเมนต์ ทุกคนเห็นไหมคะ บ้านจะมีอยู่ประมาณ 3 ชั้นหรือ 4 ชั้นขึ้นไปนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาก็จะสร้างอพาร์ตเมนต์แบบนี้ให้คนมาเช่าอาศัยอยู่นะคะ และนัทก็จะมาชอบนั่งอยู่ตรงโขดหินนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตรงนี้คืออากาศดีมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน นี่จะเป็นเหมือนหมู่บ้านนะคะ มันจะคล้ายๆหมู่บ้านนะ ก็จะมีคนอาศัยอยู่เยอะมากเลย หลายครอบครัวมากเลยนะคะทุกคน ถ้าที่นี่นะก็ชอบมากเลยค่ะ โอเค เราไปกัน อยู่นะ
นี่ก็จะเป็นโบสถ์คริสเตียนนะคะ วัดฝรั่งนั่นเองค่ะ
ณ ตอนนี้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ต้นไม้เนี่ยก็กำลังจะใบไม้ผลินะคะ ใบไม้กำลังจะร่วงนะคะ ก็เราเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน Nelly, you see this? I want ทุกคนคะ ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนดูนะคะ ต้นไม้บางอย่างนะคะ อย่างเช่นต้นตาลนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ สามารถอยู่ได้นะคะ ดูสิทุกคน นัทคิดว่าต้นกล้วยเขาไม่สามารถอยู่ได้เนาะ แต่ทีนี้เขาสามารถอยู่ได้นะคะ นี่นัทก็จะมีไอเดียใหม่ๆนะคะทุกคน นัทจะซื้อกล้วยมาปลูกเนาะ เออ ดูสิ เขาก็จะได้ใช้ใบน้องด้วยนะคะ โอเค
นี่ค่ะทุกคน ดอกกุหลาบและสวนผักของเพื่อนบ้านนะคะ คือเพื่อนบ้านนี้เขาจะปลูกดอกไม้และปลูกผักที่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ ในอนาคตข้างหน้าหรือว่าในวันข้างหน้านะคะ นัทอยากมีสวนผักแบบนี้มากเลยนะคะ แล้วก็นัทก็จะมีไอเดียแบบว่าเขียนป้ายไว้ว่าเรามีผักออร์แกนิกขายนะคะ คือไม่ได้เอากำไรมาก คือแบบว่าเราอยากให้ทุกคนได้ทานผักที่อร่อย แล้วทานผักที่ปลอดสารพิษนะคะ นี่คือในความคิดของนัทในวันข้างหน้าค่ะ และทุกคนก็สามารถเข้ามาซื้อได้ที่สถานที่ที่เราปลูกได้เลยนะคะ นี่ค่ะคือส่วนสามีนะคะ ก็จะไปดูร้านสักนะคะ มันก็จะมีร้านสักแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้านของนัทนะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่นัทอาศัยอยู่นะคะ ทุกคน สวยงามไหมคะ นัทเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนดูนะคะ นัทก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขที่ได้เห็นนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ